สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone ที่ต้องบอกว่าได้รับความสนใจมากที่สุดในตอนนี้นะครับซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็คือ iPhone 16 Pro Max นะครับเหตุผลที่ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่ได้รับความสนใจนะครับก็เป็นเพราะว่าบางท่านนะครับที่ซื้อ iPhone 17 Pro Max ไปแล้วนะครับค่อนข้างที่จะไม่ประทับใจนะครับในเรื่องของการที่ใช้วัสดุที่ค่อนข้างเป็นรอยได้ง่ายนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max รุ่นนี้วัสดุจะเป็นไทเทเนียมนะครับส่วน 17 Pro Max ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับการใช้งานต่างๆบางท่านก็อาจจะชอบนะครับเป็น 16 Pro Max มากกว่าโดยรวมก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเลยนะครับว่าชอบเป็นรุ่นไหนดีคลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษนะครับมีโปรพิเศษสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone 16 Pro Max นะครับในช่วงเดือนนี้เดือนใหม่แล้วนะครับวันนี้ 1 ตุลาคมซึ่งณตอนนี้ iPhone 17 Pro Max ก็ยังหาซื้อได้ยากพอสมควรนะครับรวมถึง 16 Pro Max ด้วยรุ่นนี้ไม่มีการผลิตแล้วนะครับก็เลยทำให้หายากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max รุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเท่ากันกับทางด้าน 17 Pro Max มองด้านหน้าเหมือนกันทุกอย่างนะครับมี Dynamic Island กล้องหลังให้มา 3 ตัวเหมือนกันความละเอียดเท่ากันนะครับแต่ถ้าเทียบกับราคาแล้ว 17 Pro Max ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 48,900 นะครับส่วน 16 Pro Max หาซื้อได้ที่ราคาประมาณ 38,000 ถึง 39,000 เท่านั้นก็ต้องบอกว่าต่างกันเกือบ 10,000 บาทใครที่มองหา iPhone คุ้มๆใช้ได้อีกยาวๆนะครับสเปคดีๆนะครับก็แนะนำสำหรับ 16 Pro Max รุ่นนี้ใครอยากจะซื้อต้องรีบซื้อนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดแล้วก็จะหาได้ยากขึ้นทุกวันด้วยสำหรับ iPhone รุ่นนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max ไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 1 ตุลาคมปี 2025 นะครับมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับแน่นอนว่าใครอยากจะสั่งออนไลน์ก็สามารถมาสั่งกับ Lazada ได้มีคูปองส่วนลดแล้วก็จัดส่งให้เราถึงบ้านได้เลยนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ iPhone 16 Pro Max ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 48,900 สั่งซื้อวันนี้ลดราคาเหลือ 39,590 บาทสำหรับรุ่นความจุ 256 กิกะไบต์นะครับวิธีการจ่ายเงินก็มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับการจ่ายผ่าน mobile banking หรือว่าการสแกนผ่าน QR Code รวมไปถึงการผ่อนชำระก็ผ่อนได้ 20 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,979 บาทต่อเดือนเท่านั้นแล้วก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับในส่วนของสีมีทั้งหมด 4 สีความจุมี 3 ความจุแต่ว่าตอนนี้จะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับลองกดเข้าไปดู ข้อมูลราคาล่าสุดกันก่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ ไปดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์สำหรับ iPhone 16 Pro Max นะครับ จากราคาปกติ 48,900 ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 41,900 บาทสำหรับรุ่นความจุ 256 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ โอนผ่านทางธนาคารได้ สะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 3 ความจุนะครับ ก็เช่นเดียวกัน อาจจะหมดเป็นบางสีบางความจุ แนะนำลองกดเข้าไปดูข้อมูลล่าสุดกันก่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้ iPhone 16 Pro Max นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio by SPVI นะครับ จากราคาปกติ 48,900 ก็ลดราคาเหลือ 41,700 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ โอนผ่านทางธนาคารได้ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max นะครับ จากทางด้านแอป Lazada ที่ผมได้สรุปร้านที่ยังมีขายร้านที่มีราคาถูกนะครับ มาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกัน ชอบร้านไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูราคาล่าสุด เข้าไปดูคูปองส่วนลดกันก่อนได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max นะครับร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงก็จะเป็นร้านของทาง Shopee Mall นะครับถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ 59,900 ลดราคาเหลือ 49,500 บาท ราคานี้จะเป็นความจุ 512 กิกะไบต์นะครับส่วนถ้าเป็นความจุ 256 กิกราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 39,000 ถึง 40,000 บาท แต่ว่าตอนนี้สินค้าจะหมดชั่วคราวสำหรับรุ่นความจุ 256 กิกะไบต์นะครับมีโค้ดส่วนลดแจกเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเป็นโค้ดส่วนลดจากร้านลดสูงสุด 645 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ถึง 48 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,323 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับความจุตอนนี้มีเหลือเฉพาะ 512 กิกะไบต์ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งได้นะครับอีกร้านหนึ่งสำหรับแอป Shopee ก็จะเป็นร้านของทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 56,900 นะครับแต่ว่าจะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้สแกนผ่าน QR Code ได้มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดจากทางด้านแอป Shopee สำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max นะครับมีเฉพาะรุ่น 512 GB ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่ร้านจาก Banana IT นะครับนำข้อมูลราคามาให้ดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปซื้อที่หน้าร้านของเขา หรือว่าจะเข้าไปสั่งออนไลน์นะครับ iPhone 16 Pro Max ความจุ 256 กิกขายอยู่ที่ 41,700 นะครับใครสนใจสามารถไปหาซื้อกันได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max นะครับต้องบอกว่าคุ้มมากๆสำหรับการซื้อแบบติดสัญญาตอนนี้สำหรับเดือนใหม่เดือนตุลาคมนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac 5G iPhone 16 Pro Max ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ลูกค้าของ dtac ซื้อได้ที่ราคา 34,500 ส่วนลูกค้าที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member นะครับราคาพิเศษ 33,500 บาท ส่วนลดมีส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์นะครับลดเพิ่ม 1,000 บาท แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานาน รับส่วนลดสูงสุดอีก 2,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วส่วนลดก็จะมีให้ถึง 3,000 บาท ก็จะเป็นส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์ 1,000 แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานอีก 2,000 นะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือก 3 แพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1299 ซื้อได้ที่ราคา 33,500 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 1199 ราคา 34,000 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปร 899 ราคา 35,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับทุกโปรสัญญา 12 เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขา ส่วนค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับโปรโมชั่นแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 34,500 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 1199 ราคา 35,500 โปร 899 ราคา 36,500 ลูกค้าใหม่ราคา 34,500 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับโปร 1199 ราคา 35,500 โปร 899 ราคา 36,500 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 34,500 บาทย้ายค่ายออนไลน์ราคา 34,500 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 1199 ราคา 35,500 โปร 899 ราคา 36,500 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 34,020 บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 999 ราคา 36,020 แล้วก็โปร 799 ราคา 37,120 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 41,700 นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 16 Pro Max นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 35,000 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้สินค้าจะหมดชั่วคราวนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 3 ความจุ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max นะครับ ราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนตุลาคม ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ